เผ็ดร้อนมากโฟร์ศกลรัตน์นุ่งบิกินีอวดหุ่นสับเผยผิวขาวออร่ากระแทกตา เรียกว่าต้องยกตำแหน่งยิ่งโสดยิ่งแซ่บให้อีกคนแล้วสำหรับนักร้องสาวโฟร์ศกลรัตน์วรอุไร เพราะตั้งแต่เข้าสู่โหมดเป็นสาวโสดเจ้าตัวก็มักจะออกมาแจกจ่ายความแซ่บความเซ็กซี่ให้แฟนๆกดไลค์กันรัวๆแบบไม่หยุดไม่หย่อนล่าสุดสาวโฟร์ได้โพสต์ภาพขณะไปล่องเรือพักผ่อนที่ทะเลพัทยา งานนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดออกมาอวดความเซ็กซี่ในชุดทูพีชตัวจิ๋ว ยืนโพสท่าสวยๆโชว์หุ่นเป๊ะปัง เผยให้เห็นถึง เอว เอส สับๆแบบหน้าท้องแบนราบ โดยเฉพาะออร่าผิวขาวจั๊วเปล่งประกายทาแดดมาก งานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายบอกเลยว่าทำเอาทะเลแทบลุกเป็นไฟเลยทีเดียว